ป้าคือคุณป้าไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไม่ต้องรีวิวนะ รีวิวแล้วมาลูกค้ามาเยอะป้าขายไม่ไหว
รู้สึกอยากกินเลยครับร้านน่ากินมากนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ120 150 บาทสำหรับซีฟู้ดก็ถือว่าเยี่ยมร้านเปิดมานานนะครับคุณป้าครับ
16 ปีแล้ว
ถ้าคุณป้าบอกว่าเปิดตั้งแต่ 11 โมงนี่ฮาเลยนะฮะแล้วลูกสาว2คนอยู่ไหนหมดครับ
อังกฤษกับสหรัฐ
โอ้ไปอยู่อังกฤษด้วยโอ้โหนี่คือเปิดร้านจนส่งลูกเรียนนอกได้นะครับผมจบ NY มาครับ น้องใหญ่ครับผม
สนุก ก็ต้องคอย
เรื่อยๆนั่งเลยครับผมว่าเป็นเวที วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมคุณนุชซี่ราชภักดีแล้วก็
สวัสดีค่ะ
พี่ดังฮุกกิจ ช่วยกันรีวิวนะครับผมร้านป้าไหลทำกับข้าวบ้านๆที่แหลมฉบังนะครับแหลมฉบังจนสามารถส่งลูกไปเรียนเมืองนอกได้นะครับต้องยกนิ้วให้จริงๆครับผม
วันนี้พี่ดู หน้าตาดูแปลกๆ
วันนี้พี่ปลอมตัวมาใส่หนวดปลอมมา เอาแล้วพี่นุชอยากจะรีวิวแล้วครับ
อันนี้ก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าหน้าตามันดีซื้อ
ฉลาม
ฉลาม
ผัดชาซึ่งจริงแล้วเวลาพี่กินฉลามพี่บอกว่ามันจะมีกลิ่นคาวคล้ายๆกลิ่นยูรีนนะครับหรือแปลภาษาไทยคือกลิ่นเยี่ยวนั่นเองครับแต่ว่า พี่หลังบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นฉลามกบทำดีจะไม่มีกลิ่นเยี่ยว
อร่อยมันมีความ
จานนี้ส่งลูกไปเรียน NY ได้นะ
กรึบกรึบกรึบอ่ะ
นะคือเป็นหอยส่วนปลาหมึกนี่คือไม่ต้องห่วงนะครับไซส์ขนาดนี้คือกำลังอร่อยครับปลาหมึกกระตอยใช่ไหมครับเพราะว่าจะตัวเล็กถ้าเกิดปลาหมึกตัวเล็กเนี่ยสังเกตดูนะครับเนื้อเขาจะไม่หนาพอเนื้อไม่หนาปั๊บทุกคำเนี่ยจะกรอบนะครับ
มันต้องอินเสิร์ตไหมคะ
เนื้อนุ่มกรอบกำลังดีนี่ข้าวผัดหอมกระทะลองดูครับ
ว้าว
ร้อนร้อนหิว มีคนหิวแล้วหนึ่ง
หอม
เนี่ยคือเมื่อกี้เห็นสูตรแล้วนะไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะแต่ว่าข้าวคือข้าวที่แบบคือต้องเป็นข้าวเก่าข้าวใหม่ก็ไม่ได้มันจะไม่ร่วนไม่แอบตรงครับแล้วก็ไฟร้อนจัดๆนะครับแอบจะไข่ติดเกรียมนิดๆเพื่อให้ความเกรียมนั้นอ่ะส่งรสชาติของความหอมกระทะเข้ามานะครับเดี๋ยวผมแหกให้ดูครับแหกหอย จอ อันนี้เป็นหอยจอนะครับทางร้านน่าจะทำกันเองนะครับ
นี่
หอยจ้อปูรสชาติปูผสมกับมันหมูสับเข้าไปครับเดี๋ยวให้พี่หลังรีวิวต้มยำ
โอ้โหนี่มันต้มยำทะเลชัดๆเลยนะเนี่ย มีทั้งหมึกมีทั้งปลานะ เห็นป่ะเนี่ย จริงๆต้องมีเกาะด้วยยำทะเลต้มยำทะเล
อ๋อ มีคลื่น
ต้องคำโตๆนะอย่างเงี้ยเนาะมา ปลาก็สดมากครับแบบเห็นแล้วอุ้ยลงทะเลอุ้ย
อยู่
มันดิ้นออกมามันสดมากอ่ะป่ะแต่บ้านๆอร่อย
อร่อยมากเลยค่ะกระดูกอ่อนฉลาม
อ๋อ
วันหลัง
เขาจะมีกระดูกอ่อนด้วยใช่ไหมพี่หลัง
มีฮะมี
ใช่ แต่ว่าต้องเลือกนะบางอันไม่มี
เป็นเหมือนกับกระดูกอ่อนเลยนะเหมือนกับเป็นเพิงมันหรือครีบมันหรืออะไรของมัน
รวบ ไม่ฮะกระดูกเลย
กระดูกมันเลยครับพี่
ฮะเชิงมันก็มีครับถ้าเชิงมันก็จะคล้ายๆหูที่เรียกหูฉลามอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าฉลามจะเหม็นแต่ว่าฉลาม ดันแซ่บครับ วัตถุดิบสดๆจากท้องทะเลไทย ก็ทำเป็นริมๆเลย
สดเวอร์
ว้าว ปลา
เพราะอะไรทำกลาง
เด้งหวาน
มันไม่เหม็นคาวเพราะมันสดเนาะ
ครับ ครับปลาคกนะครับเห็นบอกว่าเป็นปลาที่มีแค่ชลบุรีเท่านั้น
เดี๋ยวผมให้ดูก่อนลักษณะจะคล้ายๆกับปลากุแลแต่มันจะตัวใหญ่
นี่คุณลุงบอกแล้วนะพี่หลังว่าอย่ารีวิวว่าอร่อยนะเดี๋ยวคนมาเยอะเดี๋ยวทำไม่ทันต้องรีวิวว่าไม่อร่อยคนจะได้ไม่มา
เพราะว่ามันไม่ใช่มีทุกวัน
ลักษณะคล้ายๆปลากุแลแต่มันจะมีก้างเล็กๆเห็นไหมฮะแต่ก้างมันไม่ตำเหงือกไม่ตำปากไม่อะไรเลย
แต่ที่อร่อยที่สุดจริงๆที่ร้านเนี่ยคือยกให้เลย
เต็ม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 เย็นเฉียบ
เปิดทุกวันไหมครับป้า
ถ้าอะไรไม่ไปหาหมอไม่กลับกรุงเทพนะก็เปิดทุกวัน
อ๋อไม่ต้องมานะไม่ต้องมานะอย่ามากันนะร้านป้าไรซีฟู้ดร้านเล็กๆปลายท่าเรือบรรยากาศดีเจ้าของน่ารักสะอาดสะอ้านราคาไม่แพง